สวัสดีครับ ดีครับ ดอทคอม นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าฟอนต์เริ่มต้นให้กับ Excel นะครับ สังเกตว่าทุกๆ ครั้งที่เราสร้าง Workbook ขึ้นมาด้วยโปรแกรม Excel เนี่ย ฟอนต์ก็จะเป็นฟอนต์ตัวนี้อัตโนมัตินะครับ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ฟอนต์ที่เราต้องการใช้ แล้วเราก็ต้องมาเปลี่ยนฟอนต์ทุกๆ ครั้งที่สร้าง Workbook ใหม่นะครับ แต่ว่าเราสามารถตั้งค่าเริ่มต้นไว้เลยว่า เมื่อเราสร้าง Workbook ขึ้นมาเนี่ย จะให้ใช้ฟอนต์ไหนเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเปลี่ยนฟอนต์บ่อยๆ นั่นเอง วิธีทำก็คือให้ทำดังนี้นะครับ ให้คลิกที่แท็บไฟล์ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่คำสั่ง Option เมื่อหน้าต่าง Excel Option เปิดขึ้นมาก็คลิกที่แท็บ General นะครับ ซึ่งปกติตรงนี้ก็จะโฟกัสโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ก็เลื่อนลงมาที่หัวข้อ When creating new workbooks ตรงนี้นะครับ จะมีหัวข้อ use this as the default font ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราคลิกที่ตัวเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนหาฟอนต์ที่เราต้องการ อย่างเช่นผมจะเลือกเป็นฟอนต์ ที เอช สารบัญนะครับ ผมเลือกเป็นฟอนต์ ที เอช สารบัญ พี เอส เค นะครับ เสร็จแล้วตรง font size เราก็กำหนดค่าเริ่มต้นไว้เลยว่า เราจะใช้ฟอนต์ขนาดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ค่าเริ่มต้นเป็น สิบเอ็ด นะครับ ผมก็จะเลือกเป็น สิบหก แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกปุ่มโอเคได้เลย ทีนี้ Excel ก็จะแจ้งเตือนว่าเราต้องปิดแล้วก็เปิดโปรแกรมใหม่ซะก่อน การตั้งค่าเมื่อสักครู่นี้ถึงจะมีผลนะครับ ก็คลิกปุ่มโอเคไปแล้วก็ปิด Excel ไปก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะเปิด Excel ขึ้นมาใหม่ พอเปิด Excel ขึ้นมาคราวนี้เนี่ย ฟอนต์ที่เราตั้งค่าไว้ก็จะถูกนำมาใช้นะครับ พอสร้าง Workbook ขึ้นมาปุ๊บ สังเกตเห็นว่าตรงนี้ฟอนต์ก็จะเป็นฟอนต์ไทยสารบัญ พี เอส เค ตามที่เรากำหนดนะครับ แล้วก็ขนาดฟอนต์ก็จะเป็นขนาด สิบหก โดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็คือการตั้งค่าฟอนต์เริ่มต้นให้กับ Workbook ใน Excel นะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ จะได้ไม่ต้องมาตั้งค่าฟอนต์ใหม่บ่อยๆนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ